ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรื่องการเลือกซื้อกระเบื้องปูบ้านตกแต่งบ้านนะครับ ผมก็คือกระเบื้องนี่มันแล้วแต่เราชอบอยู่แล้วนะครับผมมันมีหลากหลายขนาดหลากหลายแบรนด์นะครับผม กระเบื้องทั้งกระเบื้องผนังแล้วก็กระเบื้องพื้นนะครับ คือวันเนี้ยพอดีของผมกระเบื้องไม่พอนะครับ ผมก็เลยต้องมาสั่งกระเบื้องที่โฮมโปรเพิ่มนะครับ คือกระเบื้องไปปูต่อนะครับผม คือกระเบื้องอย่างนี้นะครับ ถ้ากระเบื้องมีลายนี่สำหรับ สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะผมคือกระเบื้องที่มีลายเนี่ยเวลาเราปู คือจริงๆแล้วของผมขนาดผมรู้เองรู้แล้วนะครับ ผมก็ยังพลาดนะครับผม คือกระเบื้องที่มีลายแล้วมันแพงตัวแพงด้วย เราก็เลยไม่อยากเผื่อเยอะนะครับผมก็เลยเอาเผื่อไปไม่มากนะครับ เพราะว่ายังไงเราเผื่อเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว จริงๆแล้วนะครับผมกระเบื้องที่มีลาย ถ้าเราเอาเศษซ้ายไปขวา บางทีมันไม่ได้นะครับ ซ้ายไปขวาก็ไม่ได้ หน้าไปหลังก็ไม่ได้อย่างนี้ เท่ากับว่ามันเสียเศษทิ้งเลยนะครับผมก็เลยต้องเผื่อเยอะหน่อยนะครับ คือกระเบื้องที่มีลาย ควรจะเผื่อประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบางทีเราเสนอราคางานไปเนี่ยเราไม่ได้เสนอเผื่อนะครับผมส่วนใหญ่เราจะไม่ได้เสนอเผื่อนะครับ เราก็เผื่อเอากับอย่างอื่นนะครับผมกันนั้นก็แล้วแต่วิธีการของช่างนะครับผม ทีนี้กระเบื้องเนี่ยพอเราจะไปซื้อใหม่เพราะเราซื้อไว้หลายเดือนแล้วนะครับผม มันไม่เหมือนกันนะครับ คือมันเผาคนละล็อตนะผมอย่างของผมเนี่ยผมประมาณล็อตสามแต่จะไปได้ทีล็อตหนึ่งมันไม่เหมือนกันนะผมกระเบื้องที่มีอยู่ของ Home Pro นะครับ ผมก็ต้องรอกระเบื้องล็อตสามหรือไปหาจากสาขาอื่นนะครับเขาก็จะหามาให้นะครับผมแต่ว่ามันต้องรอนะผมคราวนี้ต้องรอเป็นอาทิตย์เลยนะครับผม คือการเลือกซื้อกระเบื้องที่มีลายนะครับ เราควรจะเผื่อเยอะหรือท่านใดที่ซื้อไว้ล่วงหน้าอย่างของผมเนี่ยซื้อไว้ก่อนประมาณสี่เดือนเนี่ย ควรจะเผื่อเยอะๆเลยนะครับผมไม่งั้นจะเสียเวลามากกว่านะครับผมคือ แทนที่ว่าเราจะได้ทำงานนะครับ เราต้องวิ่งมาหากระเบื้องและช่างก็ต้องรอนะครับ คืออันนี้สำหรับบางท่านที่มีประสบการณ์เรื่องนี้นะครับผมคือขณะผมเองผมก็ทำมาบ่อยๆก็ยังพลาดนะครับผมคือกระเบื้องมีลายให้เผื่อไว้เยอะๆเลยนะครับผม และการมารอกระเบื้องอย่างนี้นะครับผมอีกเป็นอาทิตย์เนี่ยช่างก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ รอก็หงุดหงิดนะครับ ผมเป็นอาทิตย์ คือบางทีเราเองไม่มีเวลาถึงขนาดนั้นนะครับผม คือนะครับต่อไปผมก็จะเผื่อเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เหลือก็ช่างมันนะครับผมนะครับ อย่างนี้เสียเวลามากกว่านะครับผมนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่กำลังจะเลือกซื้อกระเบื้องไว้ก่อนนะครับล่วงหน้านะครับผมกระเบื้องที่มีลายนะครับให้เผื่อไว้เยอะๆเลยนะครับ ผมจะได้ไม่เสียเวลาเหมือนผมนะครับ ผมโอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ